บเลย ฉันเหงาเลยแบรี่มาช่วยรับอยู่คนเดียวแล้วแบรี่ก็ แห้ง
อ่ะ มา
เดี๋ยวถ้ารอบหน้าแป้งเห็นคุณแซฟแป้งเดินข้ามฝั่งไปเลย
จริงๆอ่ะมันยืนได้แต่ต้องต่อตูดกันไม่ใช่ยืนสองคนแบบนั้นมันใกล้กันเกินเพราะมันใหญ่ระดับหนึ่งแผ่น
ไม่ครับมันคนตา แบบเดี๋ยวมันจะลำบากตอนเข้าไปในนั่น
เออเออใช่ตอนเข้าเดี๋ยวมันจะไม่ทันมันจะเลี่ยงแย่งเส้นกันอยู่ อ๋อทูโนตแล้วเนอะต้องเปลี่ยนทูโนตด้วยเนอะอย่าไปดูบอสบอสมันหันทางไหนช่างหัวแม่งมันเราสนใจแต่แอด กูแซฟหาไม่ก็ได้เบสไปรอแล้วตอนเนี้ยไม่อยู่ safe zone แล้วเพราะว่าถ้าอยู่ safe zone คืออันตรายมาก ไม่รู้จะเบี้ยวตอนไหน ตอนนี้คือยอมนี่แล้วยอมทิ้ง damage แล้ว
อ่าต่อย มันดูไม่เจ็บ
มันทำอะไรก็ซอฟต์เลยละฟิว
มันดูไม่เจ็บ มันดูไม่เจ็บ
มีแค่พฤติกรรมที่สุดชัวร์ร้อยอะไรไหมซอฟ
อ้าวผิดทาง คุณแซฟตายไหม
โอ้โห
ตาย
รอดได้ไงวะ
ลืมไปว่าเราเดินจากบอสเขา
ไงเมื่อกี้
ผมสวดมนต์ทุกวันครับ
คุณแซฟไม่เข้าเลย
แต่นี้คู่ลงแท้งนะคู่ลงแท้งลงนะ
ผมจะ มาหลบคุณแซฟมาหลบ โอเค
แต่เมื่อกี้ลงแท้งกับโอ้แท้ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมานี่มานี่มานี่ใจเย็น
โทษโทษโทษลืมปิดอีกแล้วโอ้ อ๋อเมื่อกี้ตายกระทันหันมันก็เลยไม่ได้ปิด ถ้าตายแบบธรรมชาติจะไม่นี่จะไม่ได้เปิดแท้ง
ๆตายแบบธรรมชาติ
แต่ถ้าตายแบบงงงงอ่ะก็จะเปิดแท้งอยู่ รับบทนางแท้ง
ด้วยนะ
กลับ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 
ยืนแผ่นสามเด้อผมนะ
ดูเปียเล่น
เรียนเล่น
ลงมาลงมาลงมาแล้วก็ขวาด้วย
รูปเหรอ
เอา
ทุบแล้ว
มาซ้าย เอ้ยซ้ายเหรอไม่ใช่ขวาดิขวาขวาขวา นึกว่าน้องแป้งได้เมื่อกี้มันซอส
ไปเล่นตีให้หมด จังหวะนี้
มาดอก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 
งาน
มาดอกไทยดินะ มาด็อกแล้วขึ้นมาเลขหนึ่งด้วยขึ้นมาเลขหนึ่ง
กำลังหัดดูหน้าคุณแซมอยู่หัดถูกว่าไม่งั้นตายตี
เออ
เอ
เลือกหันหน้า
อสอย
เลือกหันหน้าโคเซตลอด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สอยละจ้า
เมาส์คีย์บอร์ด you know
อะไรวะ
13
โอ้วาเซียบเหลือเกิน ในนอก นอกออกนอกด้วย เลขสาม
ล่าง 3
เลขสามในนอก ในนอกแล้วก็18หลบด้วยหลบด้วยหลบ หลบอีกรอบนึง น้องหมูต้องเดินทะแยงนะตอนหลังต้องเดินทะแยง
มากลางก่อน
3เนี่ย <coughs> 183ในนอก เล่น3ในนอกก่อน แอนนาทูนอตเอทูนอตเป็นเอ มาเล่นข้างในเลยคุณแซฟมาในเลย ต่างขึ้นไปฝั่งนู้นเลข2
ไม่ได้
เดิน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  ไฮดิเป็นไรอะ
ลืมเดินลืมเดิน
ไปหนึ่งไปอยู่เลย
118หันหน้าไปนี่นะหันหน้าไปแคปด้วยหันหน้าไปแคปด้วย คุณแซฟลงมาคุณแซฟลงมา
จะถอย
เวฟถอยแทงเบรกก่อน
แทงคิวเข้าแทงคิวเข้า
ดีเบสเข้ามาเบสดีเบสเข้าไปเบส หลบแล้วหลบด้วยหลบหลบคุณแซฟว้าว
ไม่เป็นไร
ทันไหมวะ โมแต่เอาพี่เอกลงไม่ทันเหรอ มีให้แค่นี้แหละไหวบอก
ได้อยู่ได้อยู่
ใครดีติดดาวด้วยนะนี่ยาก แสบแสบคันคัน
ทำแตงโมได้แค่นั้น
ถ้าพี่ได้เบียดหลังนะพี่มันจะเปลี่ยนไปพี่ก็อาจจะงงนิดนึง มันจะกลับกันไงปกติพี่ได้เบียดก่อนพอพี่
ไปไม่ต้องกลับไปไม่ต้องกลับ
ไปไปไปมามา
แอปวีได้เลยนะพี่เอก
ดูเฟิร์ส
เราแทงอยู่นะ
ผมยืนแผ่น
สอง
2A นะครับ
ไม่ได้ยิงตามโรเลยตามโรตามโรตาม
เปิดมาก็เอากูเลย
คนสี่คนสี่
โรโรไปนิ่งไปคิดหน่อย ผมโดนครับ
มานี่มานี่
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป อะไรอะ
แตก
อะไรไม่รู้ผมไม่ก่อน ไม่ถึงว่าไอ้งัดไม่รู้อะไรไม่รู้งัดไม่งัดนี่ไปก่อน รอด
ต่อไปงัด
ไปข้างนอกหมด
ได้ทุบ
น้องต่างเอาไหนต่างด้านเอาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปตามโรตามโร
โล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 
หนูไปไหนอะ
ที่กล้าแทง
ไปแล้ว
แทงไว้ยังไงก็ได้เซฟเดียด ไป
ใช่
งัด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 
มาเล่นฝั่งแคทมาเล่นฝั่งแคท
แตกแตกแตก
แคทฝั่งแคท
กระเด็นเสร็จ เลงเอ ยักษ์สุก็2 4ระวังนะ
บนล่างเลย กลับตำแหน่ง
บนล่างจ้าบนล่างจ้า เข้าไปใกล้ในบล็อกเลยเข้าไปเลยคู่แรกอะคู่แรกเข้าในบล็อกเลยคู่แรกเข้าไปเลย
เอา
เอาแล้วเข้าไปรอในบล็อกไม่งั้นมันไม่มา
มาเอาเด้อโอ้
ไม่ไหวไม่ไหวน้องแป้งรับไม่ไหว
ไม่
มาอยู่ที่มาอยู่นี่มันอยู่ที่เขา
โอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ทัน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 มาตัดมาตัด
ตามไปก่อนตามไปก่อนตามไปก่อน
พี่เอกมาเอาพี่เบส จบแล้วจบแล้วกูโดนสองอันเนี่ย
อย่า
โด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 ถอยไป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 
ไม่ใช่
ไอ้เขาเมื่อกี้กูรับลมคนเดียวไอ้เล็ก
ชุบเลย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 ชุบได้ชุบได้
ชุบก่อนค่อยๆชุบครับค่อยๆชุบเดี๋ยวดู safe zone ให้แล้วไปรวมกัน
โอ้คือข้างล่างตายเรียบเลยเหรอดีนะว่าคนสุดท้ายเป็นฉันน่ะฉันจะได้แชร์ลมได้คนเดียวเฮียโคตรน่ากลัวเลย อันนี้คือตีเลยปะฟาดแม่งไปเลยปะ
เหลือคนที่เจ็ดคนที่เจ็ดคนที่เจ็ด
สองบนสุดปลอดภัย safe zone สองบนสุดปลอดภัย
อยู่นี่แล้วกันตรงนี้ก็ไม่โดน
ไป A บน A บน A
ไม่ได้
มันฟาดด้วยไม่รู้ฟาดเหรอ
อะไรฝากด้วยนะตีไปเลยตีไปเลย
หน้ามืดละกูกดอะไรไม่รู้มั่วไปหมดละ
โอ้
ย
ผ่าน
โบสูตีเป็นทีที่โบสู
มัน
เมื่อกี้คืออะไรครับเล่นเนี่ยคืออะไร
ไม่ทำไม
ไอ้เหี้ยคนเดียวคน
มันก็มันเส้นอ่ะมันไม่อยู่ทางซ้ายไงแล้วเขาอ่ะมองไม่เห็นแล้วว่าเส้นเนี่ยอยู่ที่ไหน
ไม่คือเส้น
แป้งอะทำไมยังตายอยู่ผม
คือเส้นทางซ้ายอ่ะทางซ้ายตายหมดเลย
พี่เซตไปสอง skill แล้วนะแล้วพี่ก็ใส่ ซอนอีกนะ
คือ DPS อะไม่มีใครไม่ตายเลย DPS ตายหมดทุกคนเลยแล้วดีว่าคนสุดท้ายที่เหลือแชร์มันคือเขาเลยโดนรับคนเดียวไหวไม่งั้นแม่ง
คือเมื่อกี้
ดีว่า
เส้นไปทางไคลีเลยเว้ย
ถ้าฉีดใส่เขาอะตายไปแล้วนะแต่ไคลีฉีดไม่โดน
ไม่พี่ผมแปลกใจตรงที่ DPS รับมาตายแต่ผมอะไม่ตาย
ใช่ ฮะ
ก่อนที่เส้น
เดี๋ยว
ด้วยอะไรยังไง
อุ้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าพึ่งนะ
ยังไม่
เขาไม่